จำจี้มะเขือเปราะไปฉันได้เป็นคนแรก ว้าวฉันชอบของกินที่มีหมากฝรั่ง สุดยอดไปเลย อร่อย ดูนี่สิ นี่มันเป็นลูกโป่งที่ใหญ่มาก นี่ เธอมีเค้กของตัวเองนะ สุดยอดทั้งเค้กเป็นช็อกโกแลต เราโชคดีมากๆเอาล่ะมาหั่นเค้กกันเถอะ ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะกินนะ นี่มันอร่อยมากเลย กลิ่นหอมหวาน แล้วก็รสชาติดียิ่งกว่า เป่าลูกโป่งเจ๋งๆได้ด้วย ว้าวดูสิยืดจังเลย มาแลกกันไหม ไม่เอาอ่ะ งั้นเหรอ มีไอเดียแล้ว เดี๋ยวฉันทำอะไรตลกๆให้ดู ฮะ เธอมีหมากฝรั่งเต็มหน้าเลยตลกชะมัด ร็อกซี่ พอกันที เอานี่ไปเลย นี่ ดูเหมือนมีคนอยากมีเรื่อง พอกันทีนี่มันคือสงครามฮะ โอ้ นี่ ฮะ โอ้ นี่มันไม่ดีเลย ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ มาเป่ายิงฉุบกัน เฮ้ย ฉันได้เริ่ม โอ้ดูนี่สิหมากฝรั่งเต็มถังเลย มาลองกันเถอะ ว้าว มันยืดมาก เจ๋งอะ ฮะ อะไรไปอะไรหรือเปล่า ช่วยฉันด้วยฉันติด โอ้ไม่นะน่าสงสาร ฮะ เฮ้ย เมื่อกี้น่ากลัวมาก ยังมีหมากฝรั่งอยู่ดีจัง
Come on!
ถึงตาฉันแล้ว ว้าวฉันได้นูเทลล่ามาถังใหญ่เลย ฉันอยากกินแบบไม่รู้จบ จนกว่ามันจะหมด อร่อยจังเลย นี่มันสุดยอดมาก ฉันว่าไม่ใช้ช้อนแล้ว ดื่มจากถังไปเลยล่ะ ฮะ นี่มันสุดยอดสนุกจัง โอ้โอ้ เพื่อน มากอดกันไหม ฮะ มาดูสิ น้ำพุสุดอลังการ ของฉันก็เหมือนกัน ใช้หลอดกันดีกว่า ว้าว สุดยอดเลย ลูกโป่งก็มีด้วย มาลองของฉันบ้าง อร่อยเป็นบ้า เดี๋ยว ฉันว่าฉันมีไอเดียแล้ว ดูนี่สิ เป่าลูกโป่งได้ด้วยล่ะ ด้วยหลอดแบบนี้ เดี๋ยวทำให้ดูนะ ตอนนี้ก็ทำมาเป็นลูกโป่งรูปหมาน้อย เป็นไงล่ะเธอชอบหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ ฉันรู้แล้วว่าฉันทำอะไรได้ ฉันสามารถเอาช็อกโกแลตมาวาดได้บนน้ำแข็ง แบบนี้ ฮะ ดูสิ เจ๋งจังเลย แว่นตาแล้วก็หนวด โอ้โหอ๋อแย่มาก ไม่มีทางได้กินหรอกของฉันเองอ๋อคนเจ้าเล่ห์ฉันก็มีไอเดียเหมือนกัน ฉันจะกินช็อกโกแลตสักหน่อยฮะ เพื่อนไม่ได้มองด้วย นี่ ร็อกซี่ เธอเป็นคนทำใช่ไหมไม่ใช่นะ งั้นก็เอาน้ำพุของเธอมาแบ่งให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยอ้าวไม่นะ หยุด เหนียวเหนอะหนะสกปรกไปหมดแล้ว ฮะ ตลกจัง ว้าว โค้ก ทั้งขวดทำมาจากช็อกโกแลต ต้องอย่างนี้สิ น่ากินจัง อร่อย โอ้เดี๋ยวนะ โอ้ย มีลูกกวาดซ่อนอยู่ข้างในด้วย โอ้ นี่ อย่าแม้แต่จะคิดเลยนะ นี่มันวิเศษจริงๆ อร่อยมาก จะกินให้หมดเลยเพื่อน ว้าว ขอบคุณนะ ได้อยู่แล้ว อร่อยจังขออีกสิ เธอได้กินไปแล้วไง นี่ ไม่ตลกเลยนะ ช่างเถอะ ได้เวลาที่ฉันต้องลองหมากฝรั่งแล้ว ว้าว เจ๋งจังเลย อร่อยมาก ว้าว ดูนี่สิ ลูกโป่งออกมาแล้ว มัดไว้แบบนี้ ฮะ ฉันจะเป่าลูกโป่งอีกเยอะๆ แล้วก็มัดไว้ที่เก้าอี้ แล้วเราจะจัดปาร์ตี้กัน มันต้องสนุกมากแน่นอน แล้วก็เจ๋งมากๆด้วย สุดยอดไปเลยอะ แน่นอน ว้าว โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นนะฉันคิดว่าฉันกำลังจะลอย ร็อกซี่ช่วยฉันด้วย อะไรอะเธอจะไปไหน ฮะ ช่วยฉันด้วยแม่จ๋า มาดูกันเถอะ วู ว้าว ฉันขอเป็นคนแรกนะ ฉันมีเหรียญอยู่ด้วยล่ะ มาดูกันเถอะ ฉันอยากได้บาวตี้ ฮะ ใกล้แล้ว บิงโก ทำได้ เจ๋ง ช็อกโกแลตสุดโปรดของฉัน ต่อไปฉันอยากได้มิลกี้เวย์ อร่อยจัง ดูสิว่าฉันมีช็อกโกแลตเยอะแค่ไหน ตอนนี้ฉันคือซูเปอร์ฮีโร่ฮะ นี่มันเยี่ยมมาก งั้นก็ถึงตาเธอแล้ว แต่ฉันไม่มีเหรียญเลย จะเอาหมากฝรั่งออกมาได้ยังไงอะ โอ้รู้แล้ว บางทีอาจมีเหรียญอยู่ในกระเป๋านะ เฮ้ย นิโคลมีเหรียญแบ่งให้ฉันบ้างไหม ได้รอแป๊บหนึ่งนะ ฉันรู้สึกว่าฉันมีอยู่ โอ้ไม่นะ เออไม่มีเลย แล้วถ้าใช้ค้อนใหญ่ๆล่ะ แค่ทุบครั้งเดียวก็ได้กินแล้ว ตอนนี้หมากฝรั่งทั้งหมดก็เป็นของฉัน ว้าว ดูนี่สิ ลูกโป่งสีรุ้งอะ อี เลอะไปหมดเลย ใช่ เห็นด้วย แย่ Oops. โอ้โทษที ว้าว ดูนี่สิเจ้าหมี เดี๋ยวก่อนนะว่าใครจะได้กินเร็วกว่ากัน เริ่มจับเวลา ไปกันเลย อร่อยจัง ฉันเป่าลูกโป่งได้ด้วยนะ นี่มันสนุกมาก เวลาใกล้จะหมดแล้ว แต่มันอร่อยจัง เฮ้อ เคี้ยวจนเหนื่อยแล้วอะ เฮ้อ มันยากมาก ยอมแพ้ซะ ฉันเหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว ไม่มีทาง
Yahoo!
เย้ ฉันชนะ นี่มันเจ๋งไปเลย
Awesome!
โอ้ ไม่นะ ร็อกซี่ หมากฝรั่งติดนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวฉันออกมาให้ โอ้ไม่นะ เออ เธอเป็นอะไรไหม ฉันไม่รู้เหมือนกัน ฮะนั่นมันตลกมาก โอ้ คนของมาส่งแล้วกำลังไป รอแป๊บ สวัสดีค่ะ เย้พัสดุมาส่งแล้ว สวัสดีครับ นี่คือคำสั่งของจูลี่ ขอบคุณ เยี่ยม ฉันได้พัสดุแล้วที่มีทุกอย่างที่ฉันต้องการในการทำห้อง แผ่นไม้หนักจัง ฉันต้องการบางอย่างด้วย โอ้ โอ้ ฉันตกลงไปในกล่อง แต่ไม่เป็นไร ในนี้มีแผงไม้ เจ๋ง มีสว่านด้วย โอ้ ฉันล้มอีกแล้ว ไม่เป็นไรนะ มาเริ่มทำงานกันดีกว่า
Uh-oh.
อ่าฮะ วิเศษ ไปกันต่อ เฮ้ยเจาะตรงนี้ เยี่ยมมาก ไปกันต่อ เจ๋ง มีเตียงแล้ว ซ่อมนิดหน่อย ดูสิว่าฉันทำอะไรได้ ฉันทำได้ดีกว่านั้น ไม่ต้องลงมือด้วยซ้ำ อ๋อ เขามากันแล้ว พวกเขาคือช่างก่อสร้างของฉันเอง เร็วมาก งั้นก็ มาเริ่มทำห้องกันเลยของฉัน วิเศษ ฉันวางของดูสิ
Cool.
ฮะดูเจ้าหมีน้อยตัวนี้สิ อย่าเล่นนะ
Let's go!
เร็วเข้าคุณหนู มาดูห้องสิครับ
Oh.
รูปแบบนี้แหละ ใช่แล้ว ดีมาก แฟนของฉัน ขอบคุณนะทุกคน บ๊ายบาย เป็นไง ชอบห้องใหม่ของฉันไหม ที่นี่ว่างเปล่ามากฉันต้องการของตกแต่งเดี๋ยวนี้ ฮะจริงด้วยม่านสีรุ้งน่ะเหมาะมาก เดี๋ยวก่อนนะ ผ้าปูโต๊ะนี่กันด้วย ตอนนี้ฉันตกแต่งห้องของฉัน ก่อนอื่นก็มาติดผ้าม่านให้สวยงาม ต่อไปได้เวลาทาสีผนัง ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วด้วย มาตัดกระดาษลังให้เป็นลายฉลุ ฉันอยากทำลายดอกไม้บนผนังนะ และฉันก็มีสีแล้วมีสีขาวและก็สีเหลืองและก็แปรง มาเริ่มทำงานกัน มันต้องน่ารักมากแน่นอน เป็นไงล่ะใกล้เสร็จแล้วมันดูเหมือนดอกไม้คาโมไมล์เลยฉันชอบมาก มาดูว่าอะไรอยู่ในนี้นะ
Oh, yes?
ว้าวในนี้มีไม้ไอติมเยอะมากเลย และฉันก็มีไอเดีย ฉันจะสร้างชั้นวางน่ารักน่ารัก ติดไว้ที่ผนังมีต้นไม้ และตรงนี้ก็วางกระดาษโอริกามิ
Oh my.
ว้าว ในกระเป๋ามีอะไรบ้างนะ โอ้มีถุงเท้าถึงเหม็นแต่ก็สวยดีนะ เดี๋ยวก่อนนะฉันมีไอเดียอีกแล้ว ดูสิว่ารองเท้าเยอะแค่ไหน เราจะใช้มันทำพรม เอามาบิดแล้วก็ม้วนแบบนี้เป็นไงเป็นพรมแล้วโอ้ยมันเล็กเกินไปที่จะนอนนะ โอ้จริงด้วย ฉันมีผ้าปูโต๊ะอยู่ ฉันจะทำเปลนอน จะได้นอนพักผ่อนได้สบาย ผูกตรงนี้แล้วก็มานอนกัน สบายจังเลยบริตนี่หวัดดีอ๋อยไรสยม
Hello!
สาวๆหวัดดีพวกเธอสวยจังเลยมาเยี่ยมห้องฉันสิห้องใหม่นะ โอ้มากันแล้ว เร็วจังเลย เอาล่ะสาวๆเข้ามากัน ยินดีต้อนรับสู่ห้องสอนพิเศษของฉัน ที่นี่ห้ามจูลี่เข้า
Oh my.
โอ้ใจร้ายจังเลย มาปาร์ตี้กันให้ถึงเช้ากันเลย เอาล่ะฉันไม่ต้องการสาวๆหรอกฉันสนุกคนเดียวได้ ฉันจะสร้างอะไรสักอย่างฉันต้องการป้ายนี้ โอ้ขวดโค้กสุดยอด ในถังขยะมีเยอะมากเอามาให้หมดเลย เอาล่ะทีนี้เรามาสร้างสิ่งเจ๋งๆกัน ใช้ขยะทั้งหมดสร้างโต๊ะสุดเก๋ มันดูว่าในกระเป๋ามีอะไรอีกบ้าง โอ้หมีของฉันมันเก่าแล้วแต่เป็นหมีที่น่ารักที่สุดในโลก มี M&M อีกด้วยบริตนี่ไม่มีอะไรแบบนี้แน่นอน อะไร เธอสนุกได้ยังไงอะ สาวๆเราต้องสนุกมากกว่านี้ โอ้เพลงดังเกินไปแล้วนะเธอไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องนี้นะ ฉันจะเรียกรปภ.เพื่อนบ้านของฉันเสียงดังเกินไป อ๋อสวัสดีค่ะรปภ.พวกเขาเสียงดังมาก ใครทำเสียงดังกัน เพื่อนบ้านร้องเรียนมา พวกเธอห้ามทำแบบนั้น สาวๆไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวฉันจัดการเอง เงินเหรอเฮ้อเยี่ยมไปเลย
Oh yeah?
เธอควรไปซื้อที่อุดหู โทษทีนะ เฮ้ยไม่ยุติธรรมเลยอะ ไม่มีใครช่วยฉันได้ แต่ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะจัดปาร์ตี้ของตัวเองเหมือนกัน เฮ้ยก่อนอื่นก็เป่าลูกโป่งเพื่อทำดิสโก้บอล มันต้องสวยมากๆ ดูนี่สิมันเปล่งประกาย ตัดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็แปะกาวให้ทั่วลูกโป่ง ว้าวสวยจังเลยระยิบระยับไปหมด วิเศษและก็มีเสียงดนตรี ดูเหมือนเธอจะมีปาร์ตี้ ไปกันเถอะ ฮะ ไงสาวๆสวัสดีจ้า เพื่อนของฉันนะ โอ้ไม่นะมันคือหนูอ๋อฉันกลัวหนูจูลี่จูลี่ช่วยด้วย อะไร โอ้แค่หนูตัวเล็กๆมันน่ารักจะตาย ถ้ามันไปเลี้ยงเอง เราจะอยู่ด้วยกันนะแกเป็นสัตว์เลี้ยงของฉันแล้วฉันจะเรียกแกว่ามิกกี้ และตอนนี้ฉันสร้างบ้านให้แก พร้อมแล้ว และทีนี้ได้เวลาตกแต่งบ้านให้น่าอยู่ติดผ้าม่านให้หน้าต่าง เขียนป้ายชื่อด้วยเพราะนี่คือบ้านของแกฮะน่ารักจังเลย โอ้เธอมีสัตว์เลี้ยง ฉันมีอะไรเลย ฉันจะขอป้าป๋า มาแล้ว สวัสดีค่ะ โอ้อยู่นี่เอง เจ้าหญิงของฉัน เอาล่ะ น่ารักจังเลยนะ มานี่มา มาดูบ้านใหม่ของแก เดี๋ยวฉันมีคนให้นะน่ารักจังเลย แกต้องการเครื่องประดับเก๋ๆอีกด้วย โอ้กระดูกทองคำ โอ้ เจ้าหนุ่มมิกกี้หลงรักเจ้าหญิงงั้นเหรอ คู่สร้างคู่สมไม่เสร็จไปเลย นี่มองอะไรอ่ะ เจ้าหญิง ได้ยินฉันไหม ไม่นะ ไม่ โอ้ไม่นะ มิกกี้หยุด โอ้ น่ารักจังเลยคู่นี้สาวๆเธอควรเป็นเพื่อนกันเหมือนกันนะ ฉันขอเปิดได้ไหม โอ้ยนั่นมันกระบองเพชรจริงๆก็เหรอ ทำยังไง ฉันต้องเลียเนี่ยสยองที่สุด ส่วนย่าไม่ต้อง ฉันต้องกัด ใครจะเริ่มเป็นคนแรก งั้นเริ่มที่พอลลี่ ฉันเหรอ ก็ได้ บางทีอาจจะไม่น่ากลัวมากก็ได้มั้ง เออไม่ หนามมันคมมากๆเลยอะ เออไม่แล้วฉันทำไม่ได้เวนส์เดย์ทำไมต้องเป็นฉันล่ะ เพราะว่าฉันอยากให้เธอเป็นคนแรก ลิ้นน่าสงสาร ทำยังไงดีอะ โอ๊ยเจ็บจังเลย น่าสงสารจังเลยพอลลี่ ย่ามีไอเดียแล้วล่ะ เดี๋ยวย่าจะรักษาลิ้นของเธอด้วยพลาสเตอร์ ขยับเข้ามาใกล้ๆ เป็นไงบ้างจ๊ะ เยี่ยมไหม ดีมาก ตอนนี้ก็ตาฉันแล้ว เราต้องทำอะไรสักอย่าง ก่อนที่จะกัดต้องเอาหนามออกก่อน โอ้โห หนามเต็มไปหมดเลย ถ้าอย่างนั้นต้องใช้วิธีอื่นแล้วล่ะ การช็อตด้วยไฟฟ้า ไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกใจนี่สำหรับกระบองเพชรเท่านั้น ตอนนี้ก็เปิดเครื่อง โอ้ใช่ช็อตได้ดีมาก ดูนี่สิทุกคน นี่คือกระบองเพชรไร้หนาม แบบนี้ฉันก็สามารถกัดมันได้แล้ว โอ้ น่ากลัวจังเลย กระบองเพชรก็ไม่ดีไปกว่าอาหารของแม่เลย แต่ฉันกัดมันแล้วล่ะ คุณย่าตื่นได้แล้วค่ะ ใครนอนงั้นเหรอย่าไม่ได้นอนนะ โอ้ไม่มีปัญหาเอ๊ะนี่มันอาหารหมางั้นเหรอ ได้เวลาเลิกการแล้วค่ะ นี่พอลลี่อย่าขี้โกงนะเวนส์เดย์รับไปรู้ ฉันไม่ต้องทำอะไรเลย และย่าได้ เลียงั้นเหรอ ส่วนฉันได้กัด แย่ที่สุดเลย ฉันไม่อยากกินอาหารหมา คุณย่าคะหนูจะให้คนแก่ก่อนเพราะงั้นย่าเริ่มเลย โอ้ก็ได้ เดี๋ยวย่าจะพยายามลืมมันอย่างรวดเร็ว โอ้กลิ่นแบบนี้ยากที่จะลืมแน่นอน โอ้ย รสชาติแย่กว่าอาหารแมวซะอีกนะเนี่ย หยุดหัวเราะย่าได้แล้วจ้ะมาดูกันดีกว่าพอลลี่จะกินอาหารหมายังไงนะ แบ๊แบ๊แบ๊งั้นก็มาลองกัน โอ้ไม่ ฉันทำไม่ได้แน่ๆถ้ากินจากด้านนี้ล่ะ คุณย่าหนูกินไม่ได้อะ ไม่ได้นะต้องกิน ช้อนงั้นเหรอ งั้นมันจะง่ายขึ้นไหม งั้นก็ไปลองกัน รสชาติ ดีจัง ย่าได้ยินถูกใช่ไหมเนี่ย ให้พูดอีกครั้งก็ได้ค่ะหนูชอบมัน ตอนนี้ฉันทานอาหารหมาบนขนมปังปิ้งมันจะอร่อยขึ้นหลายเท่าเลย แบบนี้ละอร่อยจังเลย คุณย่าทำเป็นมื้อเช้าให้หนูทุกวันได้ไหมคะเนี่ยเพราะมันดีมากๆร้านลักย่ามีแต่อาหารแมว เวนส์เดย์ตอนนี้ตาเธอเปิดฝาแล้ว มาดูกัน นี่มาอะไรกันเนี่ย เวนส์เดย์นี่มันคือเค้กสายรุ้งยังไงล่ะสวยมากๆเลย ตอนนี้มาดูการ์ดกัน อะไรกันเนี่ยย่าไม่ได้ ส่วนฉันได้กัดหน้าขยะแขยง ส่วนฉันได้เลีย เอาเย่ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย งั้นก็ขอเริ่มก่อนนะ พอลลี่ฉันจับตาดูอยู่ ไม่ต้องห่วงกันแค่จะเลียมัน ให้ทั่วทุกมุมเลย อร่อยจัง พอลลี่หยุดได้แล้ว พอแล้วพอแล้วแค่ลิ้นเดียวเองนะเธอกัดได้แล้ว หลังจากที่เธอได้กินอาหารแมวฉันไม่อยากกินต่อแล้วแต่ว่าอย่างน้อยต้องกัดสักคำ แต่ว่ามันดูดีกว่าบนหน้าของเธอ เวนส์เดย์เธอบ้าไปแล้วงั้นเหรอ งั้นก็ดูนี่เลย กล้าดียังไงพอกันทีพอลลี่เอานี่ไปเลยเค้กน้ำลายของเธอ งั้นก็เอานี่ไปนี่แน่ สาวๆหยุดนะย่ารู้สึกเวียนหัวแล้ว ช่างเถอะซีรีส์ช่อง 5กำลังฉายแล้ว โอ้มาดูกัน พอลลี่อยากเปิดงั้นเหรอ โอ้ดูน่ากินมากเลยทุกคนได้การ์ดกันอะไรกันเนี่ย โอ้ยได้การ์ด ส่วนฉันไม่ได้อะไรเลยเซ็งจัง ส่วนฉันได้เลีย ก็ไม่แย่นะ งั้นย่าจะเริ่ม ไม่หนูเริ่มก่อน ถ้าย่ากินหนูก็มีอะไรให้เลียสิ อยากเลียให้หมดทุกชั้นเลย เลียขนมปังแล้วต่อไปก็สลัด เรียบร้อย ย่าจะกินไหมคะ อย่างน้อยก็ต้องลองน่าขยะแขยงมากพอลลี่มันเต็มไปด้วยน้ำลายของเธอย่าไม่ลองได้ไหม เวนส์เดย์ พอลลี่ โอ้พวกเธอไม่สงสารย่าบ้างเลยก็ได้แต่แค่นิดเดียวนะ โอ้น่าขยะแขยง ไม่ย่าจะไม่กัดมันอีกแล้วโอ้ย อะไรเหรอ เธออยากได้เบอร์เกอร์งั้นเหรอ งั้นก็เอาไปสิ หนูอยากกินเบอร์เกอร์อย่างมีความสุข มันอร่อยมากๆ ขอบคุณค่ะคุณย่าที่ให้หนูกิน นี่มันคืออะไรกัน พระเจ้า มันคือปลาหมึกยักษ์งั้นเหรอย่าหวังว่ามันจะไม่ขยับนะ ขอให้ไม่ได้อะไรละกัน ฉันไม่ได้อะไร อะไรกันเนี่ย กัดงั้นเหรอ ส่วนฉันได้ เลีย โชคร้ายจังเลย คุณย่าคะมาเป่ายิงฉุบกันดีไหม ใครแพ้จะเป็นคนแรก เอาเร็วเข้า โอ้ ย่าชนะ หมายความว่าเธอเป็นคนแรก โอ้ มันน่าขยะแขยงสุดๆ ทั้งเมือก จะเลียได้ยังไงอะแถมยังเหนียวมากด้วย ก็ได้ งั้นจะกัดจากหนวด มันดูน่ากลัวน้อยลง น่าขยะแขยงมากเลย สงสารลิ้นของฉันจังเลย คุณย่ากัดได้แล้วค่ะ อะไรกันเนี่ย ย่าแล้วเหรอ ยังไม่พร้อมเลย เอาล่ะ สิ่งสำคัญคือต้องทำอย่างรวดเร็ว มันน่ากลัวจนกัดไม่ลง เหนียวเหมือนหนังยางเลยอะโอ้ มันทำร้ายย่าแล้ว สาวๆเอาสัตว์ประหลาดออกไปจากย่าที มันจะกินสมองของย่า เดี๋ยวฉันเอาออกให้ คุณย่าเป็นยังไงบ้างคะ เกิดอะไรขึ้นกับหน้าของคุณย่าเนี่ย หน้าย่าเป็นอะไรงั้นเหรอ ทั้งหมดเป็นเพราะเวนส์เดย์ เธอช่วยย่าดีๆกว่านี้ได้ไหมเนี่ย